สวัสดีค่ะ ร้านตัดเล็บสุพรรณบุรีนะคะ อันนี้เป็นกรรไกรชุดที่เราใช้ตัดใช้งัดนะคะ ในทุกคลิปนะคะ เราจะใช้กรรไกรเวียดนามอันนี้นะคะ แล้วก็แท่งงัดอันนี้ในการตัดและงัดที่ลูกค้าที่เป็นเล็บขบทุกท่านทุกคนนะคะ อันนี้เป็นรีวิวลูกค้าที่ซื้อไปใช้นะคะ อุปกรณ์ของเรารับประกันเรื่องความคมเลยค่ะนะคะ ใครสนใจไลน์มาเบอร์นี้ได้เลยนะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูการตัดเล็บขบในคลิปนี้กันเลยค่ะ สวัสดีนะคะ อ่า อันนี้นะคะ เราจะใช้สเปรย์ฉีดในการตัดและงัดนะคะ ลูกค้าอันนี้จะมีหนองนะคะ เป็นหนองอักเสบมาแล้วนะคะ มีจะมีอาการเนื้อปิ้นออกข้างๆนะคะ วันนี้เราใช้กรรไกรเวียดนามอันนี้ในการตัดนะคะ กรรไกรของเรานะคะ รับประกันในเรื่องความคมนะคะ เป็นกรรไกรเวียดนามนะคะ ทำจากเหล็กกล้านะคะ รับประกันว่าคัดเองกับมือทุกชิ้นนะคะ อ่า เราตัดก่อนนะคะ อ่า เคสแบบนี้มันจะต้องมีเลือดบ้างอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าลูกค้าเกิดการอักเสบมาแล้วมันลึกนะคะ เพราะฉะนั้นต้องมีเลือดอยู่แล้ว อ่ะ นี่เป็นเหล็กงัดนะคะ ที่เราใช้งัดประจำในทุกคลิปทุกเคสนะคะ นี่เลย อ่า หลุดออกมาแล้วนะคะ สังเกตดูเห็นไหม มันจะแหลมคม มันลึก เพราะฉะนั้นถ้าเอาออกแล้วลูกค้าจะหายอักเสบทันที ไปดูแลรักษาแผลห้ามโดนน้ำประมาณ สามถึงเจ็ด วัน แผลก็จะหายแห้งเป็นปกตินะคะ ขอบคุณค่ะ